มึงเข้าทางนู้น
ลุงไหน
น็อกอีกหนึ่ง
เดี๋ยวตัวต้องกล่อง ตั้งเต็น
โอ้ไอ้ลุงก็ติด
ซ้ำ หาไม่เจอ
เฮ้ย
ไหวเปล่า
อ่านมาล็อกให้พี่ปั๊มยาย
น็อกคน น็อก น็อก ตายเลย เพิ่งลงมาอีกตัว
เฮ้ยไม่ตาย
2 เม็ด
ระวังซ้าย
3 เม็ดอะหลบอยู่หลังต้นไม้
แยม
เฮ้ยมันเล็งมา น็อก อยู่ข้างบ้าน เข้าหัวไปนัดมัน ข้างล่าง ตาย
เข้าอยู่มุมนี้
กระสุนกูหมด น้องเข้าอีกทางหนึ่งดิ น็อก เรียบ
นี่
พี่ไม่ส่งให้อ่ะพอดี
ดู
พอดีเป๊ะ
นะ แล้วกูก็แล้วที่ความได้แก่
มาละ เฮียแบกเห็นแล้วตัว ตาย โอ้ยัดแม่ก็มาดีสัตว์สแปมเข้าสโมก หน้าโดดอยู่ตัวนึง น็อกอีกไอ้สัตว์
แล้วนึงความใหญ่
เขากด
แอบว่าแอบ
หลังตายเอสเอส
น็อกน็อกตัวสอง มันหาผมไม่เจอเว้ยมันจะไปยัดผม เอาหายแล้ว
หมดเลย
ซ้าย ซ้ายตัวนึง เจ็บมาก
น็อก
ไม่สองตัว
ไอ้เบส
ได้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้ตัวนี้ เจ็บ น็อก หาตัว น็อกข้างบน ตาย
ข้างหลัง ไอตัวนี้มันซ่าแล้วนะ
เฮ้ยมีอีกตัวนึง
กระสุนหมด
วิ่งอยู่หน้ามึงอะ
สุด
ประตู ซ้ายยิงกูไหมเนี่ยกูนอนปั๊มน้ำเฮ้ย วิ่งเอาวิ่งไปชุบ น็อกน็อก เหี้ยนอนอีกแล้วไอ้สัตว์
ไอ้สโมก
ข้างล่างข้างล่างวิ่ง ซากมากเบสเอาเลยหลังกล่อง
จะหัวไอ้สัตว์ แล้วนึงปั๊มอยู่นะ
เออ
ตัวนึงมีขึ้นมาแท่นอีก
เห็นแล้วโดนแฟดโดนแฟดโดนแฟด
กล่องไม้
นอนอยู่ นอน เห็นแล้ว น็อกเหลือข้างหลัง
หลังเข้าหลังเข้า มาแล้ว
โจอีกตัวนึงซ้าย
อยู่หน้า
ซ้าย
กูล็อกกล่องอยู่อ่ะกูล็อกกล่องอยู่มึงเล่นอีกตัวหนึ่งให้ได้อ่ะ กล่องโดนไฟกูน็อก
วิ่งตามอยู่ข้างหลัง
กดลงกันดิทางนั้นอ่ะ
ตายสัตว์เด็ดแม่ประตูเปิดกูก็ว่าแม่ง แรปเตอร์เหมือนกันที่ บุมเดิน
ครับ
โอ๊ย
น็อกไอ้ที่นี่
นัดเดียวข้างในโกดัง
เออ
จะซ้ำกู
ไปเปล่า มึงยิงฟรีอ่ะมุมพวกมึงอ่ะ น็อกสอง
สองครับสองไปเดินล่างเหรอสโมกอ่ะ
นี่เดินหน้าเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดินหน้า
เจ็บตัวนึง
น็อก เบสโดดแล้วหน้ามึงเลย
เอ็นระวังทางซ้ายอ่ะ
น็อกตัวหนึ่งตัวไกลตัว เจ็บ อยู่ซ้ายอ่ะ
ไว้ ไม่ใครไปอ่ะ
กูปาไฟไป เฮียข้างหลังเบสได้ปะตรงนั้น ห้ามอยู่ หัวแตก
เออ
น็อก ข้างบน
มันชุบกันอยู่มันเกตเขาไป
เดี๋ยวกูแฟดไปลูกนึง เฮ้ยหน้ากูตัว หมดโอ้10
นอก
หมด เราต้องออกแล้วไหม
เสื้อแดงนี่เจ็บ มาก
เดี๋ยวคุณเนตไป หน้าน็อกเนตดู น็อกเนตอะ
เจ็บเลย ตัวเดียวอ่ะ น้ำมันเยอะๆกู
กระดึบแล้ว น็อก
ครับ
มันโดนใครกดอยู่ไม่รู้อะ สองตัว
ระเบิดไม่ได้ว่ามุมไหนวะ
บูมระวังนะ น็อกอีกตัวหนึ่ง
เหลือละ
เหล็กตัวหนึ่งบูมระวัง มาซ้อนแล้ว หมด น็อกไอ้เหี้ย
ล็อกหนึ่งข้างบน
น็อก
ได้ครับ เจ็บแล้ว
ที่เปิด น็อกกูแฟดได้ลูกหนึ่งแล้วโดนเอามัน น็อก ตัวไกลเจ็บ
ขวาก็ยังอยู่นะ
เออ เฝ้าขวาไว้อะ ตายเลย
ตัวอยู่
ข้างหลัง บอกแล้วว่า
ครับ
กูดักมันอยู่ น็อกอีกตัว โอ้ยสองตัวหน้ากูเลย
ใช่ใช่ใช่
มีอีกสองมีอีกสองกูน็อกไปหนึ่ง โดนระวัง ข้างบน
มีอะไรอีก
น็อกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง น็อกอีกโอ้ยเกือบน็อกแล้ว
ไอ้
ขึ้นไปครับข้างบนแทนหัวแตกน็อกน็อกเหลืออีกตัวหนึ่งเสื้อแดงเสื้อแดงเจ็บเจ็บเจ็บ น็อกไปครับ แม่งไม่ตายลูกซองสองนัด
มาดิสัตว์
อย่ามันเปลี่ยนลูกเป็นตอนนี้ เปลี่ยนก่อนแต่ยิง เฮ้ยมันวิ่งเข้าตามมึงมาตัวหนึ่งโล ตายไอ้เหี้ย ตัวเสื้อเหลือง ดีมาก นอกบ้านแล้ว กลัวกัน